เครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะคะในโรงเรียนเทศบาลพิบูลสวัสดีที่มีความประพฤติดีมีจิตอาสาแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ บริษัท CP ฟู้ดสโตร์จำกัดในตัวแทนธุรกิจพืชครบวงจรข้าวขนส่งและบริการหรือ CPCRT เครือเจริญโภคภัณฑ์มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนเทศบาลพิบูลสวัสดีที่มีความประพฤติดีมีจิตอาสาแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน 5 ทุนภายใต้โครงการน้ำใจนี้จากพี่สู่น้องค่ะซึ่งดำเนินการมาเป็นปีที่ 18 แล้วภายในงานนะคะมีนายธนกิจโรจนสมบัติผู้จัดการทั่วไปเขตใต้ตอนบนบริษัท CP ฟู้ดสโตร์จำกัดในตัวแทนธุรกิจพืชครบวงจรข้าวขนส่งและบริการเครือเจริญโภคภัณฑ์มีรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตผู้อำนวยการโรงเรียนและรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลพิบูลสวัสดีผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตคณะครูและนักเรียนรวมถึงผู้บริหารและพนักงานจิตอาสา CSR Spirit กลุ่มธุรกิจ CPCRT ร่วมมอบทุนการศึกษาที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลพิบูลสวัสดีขณะเดียวกันนะคะมีการสอนวิธีการหุงข้าวให้กับนักเรียนและมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องข้าวเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องข้าวมากยิ่งขึ้นโดยมีพี่ๆพนักงานจิตอาสานะคะข้าวตราฉัตรร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆพร้อมนำไอศครีมค่ะมาแจกให้กับน้องๆซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานและสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆนักเรียนเป็นอย่างมากค่ะ
สำหรับเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับก็ได้มีการดำเนินธุรกิจบนพื้นฐานความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมภายใต้ปณิธาน3ประโยชน์คือการสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติประชาชนและองค์กรอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งดูแลสังคมลดความเหลื่อมล้ำเสริมสร้างโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียมตามเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนในเป้าหมายที่ 4 เพราะว่าการศึกษาก็คือรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศกลุ่มธุรกิจ CPCRT นะครับได้มีการส่งมอบทุนการศึกษาในปี 2567 รวมทั้งสิ้น 203 ทุนรอบสถานประกอบการ 23 พื้นที่ 16 จังหวัดพร้อมมีการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้บริหารพนักงานจิตอาสาและก็มีส่วนร่วมกับชุมชนภายในการช่วยเหลือสังคมด้วยครับ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภูมิใจที่พี่ๆเลือกผมให้มารับทุนครับ จะเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนครับ แล้วก็เก็บออมไว้ครับ
ขอบคุณข้าวตราฉัตรที่ให้เงินหนูหนูจะเอาเงินไปตั้งใจเรียน
ทุนการศึกษาเนี่ยมีความสำคัญนะครับให้กับน้องๆแล้วก็ผู้ยากไร้หรือว่าที่ขาดแคลนนะครับแล้วเราก็ทำต่อเนื่องมาทั้งหมด18 ปีแล้วนะครับคิดว่าจะคงทำต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยการที่ทุนที่เราส่วนใหญ่ที่เรารวบรวมมาก็มาจากผู้บริหารแล้วก็พนักงานแล้วก็จิตอาสาที่ร่วมมือกันในเครือนะครับก็ยังไงก็คิดว่าคงทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยากให้น้องๆมีโอกาสที่ดีนะครับได้รับการศึกษาที่ถูกต้องแล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปมากกว่า